สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวพฤษภจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พร้อมๆกันเลยว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ ชาวพฤษภจะมีอะไรเป็น เอ่อดีๆเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนเป็นพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพฤษภสิบใบนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะใบแรก ว้าว สวยงาม ชาวพฤษภนะคะ สองอาทิตย์นี้เนาะ คุณมี โอกาสที่จะได้มิตรภาพใหม่ๆนะ มีเสน่ห์มากในช่วงสองอาทิตย์นี้เป็น เป็นช่วงที่คุณมี เอ่อ โปรเจกต์ในหัวเยอะนะคะ มีความ มีความคิดอยากทำโน่นนี่นั่นเยอะ แล้วก็ อยากได้เงินเยอะๆ ปัญหาของคุณในสองอาทิตย์นี้คือชาวพฤษภอยากมีเงินน่ะ อยากได้เงินเยอะ อยาก อยากทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินเยอะๆนะคะ ตัวช่วยของคุณเหรอ บางคนก็ไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ไปขอคุณพ่อนะคะ คือถ้าเอาแบบว่าเป็นไปได้สูงอะไปขอคุณพ่อน่าจะเป็นไปได้สูงเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อแบบใกล้อย่างเงี้ยนะคะ เกิดต่างจังหวัดกับกรุงเทพอะไรเงี้ยนะคะ ก็บางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไปอ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ให้ถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณมีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากนะ มีความอยากทำโน่นนี่นั่นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ มิตรภาพใหม่ๆเนี่ย คุณก็ได้เจอนะ ได้เจอคนถูกใจนะคะ ได้เจอคนถูกใจ ได้เจออะไรที่ ที่รู้สึกพึงพอใจนะคะ แต่ถามว่าคุณตัดสินใจได้ไหม คุณยังตัดสินใจ คุณอยากเด็ดขาด แต่ว่ามันเหมือนกับ มันยังไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ กับ กับ กับสิ่งที่เจอ มันยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ทีนี้ เอ่อมาพูดถึงเรื่องงานก่อนนะคะเรื่องงานเนี่ยบางคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นงานใหม่ที่คุณจะต้องออกไปผจญภัยเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นงานที่คุณมีความถนัดอยู่แล้วอาจจะเป็นงานที่ ที่คุณ อยากทำแต่คุณไปเริ่มเป็นเริ่มจากศูนย์นะคะสมมุติว่า คุณเคยทำงาน ด้านโลจิสติกมาแล้วกันอ่ะสมมตินะคะด้านโลจิสติกมาสามปีละ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ ปรากฏว่ามีคนมา offer งานใหม่ให้คุณอาจจะเป็นงานด้านบริการนะคะอ่ะสมมุติเป็นงานโรงแรม คุณรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือเริ่มต้นศูนย์เลยเท่ากับงานโลจิสติก เอ่อประสบการณ์ที่มีตรงนั้นน่ะไม่สามารถนำมาใช้กับทางโรงแรมได้คือคุณเหมือนกับคุณต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าดีไหมคุณก็ คุณก็ยังสองจิตสองใจอยู่นะคะว่า ทำแล้วมันจะสำเร็จหรือเปล่ามันจะดีไหมมันจะ อะไรไหมนะคะเพราะว่า ช่วง ที่เริ่มต้นเนี่ยหรือเริ่มทำเนี่ยคุณเหมือนกับ เอ่อ อยากไปลองอยากไปลองผิดลองถูกว่ามันจะใช่ตัวคุณไหมนะคะแล้วเผื่อมันได้เงินเยอะขึ้นมันก็จะดีอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เลยทำให้ คุณไปลองแต่ถามว่า ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาให้การช่วยเหลือคุณดีไหม เขาก็สื่อสารกับคุณดีนะคะพูดคุยกับคุณดีเอ่อให้การช่วยเหลือดีแต่ว่าหัวหน้างานอาจจะดูนิ่งๆไปสักนิดหนึ่งนะคะลูกค้าก็ยังดูทรงๆนิ่งๆอยู่ก็คือผลงานมันยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึก เอ่ออึดอัดนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางที่ไม่ได้อยู่กับที่นะคะเอ่องานที่ไม่ได้นั่งออฟฟิศอย่างเดียวอะค่ะงานที่ต้อง move ตลอดเวลาคือเคลื่อนไหวตลอดเวลาออกไปหาคนนั้นออกไปวิ่งไปหาลูกค้าคนนี้ไปออกไปประชุมกันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณออกนอกสถานที่เนี่ยนะคะถือว่าดี นะคะงานพวกนี้ถือว่าดีเหมือนกับ ถ้า ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าอ่ะทุกวันนี้เรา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 ทำเป็นแค่ พนักงานตั้งนั่งโต๊ะเราเป็น call center เราจะไปโน่นมานี่ไม่ได้ก็แก้เคล็ดได้นะคะก็คือลุกไป หยิบน้ำนะคะไปห้องน้ำไปอะไรเงี้ยคือคือลุกให้บ่อยๆขึ้นนิดนึงนะคะหรือไม่ก็ลุกไปหยิบเอกสารโบรชัวร์อะไรก็ได้นะคะลุกไปลุกมาเนี้ยค่ะมันจะช่วยได้นะคะก็ลองดูนะคะถ้าเกิดทำอะไรที่มันเคลื่อนไหวได้เนี่ยมันจะดีมันจะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะ ทีนี้มาเรื่องของ เอ่อ การงานแล้วเนาะการงานการงานการงานโดยรวมก็ดีนะคะแล้วก็ เอ่อ คนรักของคุณน่ะเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคน ตรงนะเป็นคนตรงเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรค่อนข้างเด็ดขาดมั่นคงนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าคนรักค่อนข้างมั่นคงเด็ดเดี่ยวไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนนะคะส่วนท่านไหนที่มีคู่แล้วเนี่ยแล้วอยากมีบุตรนะคะคุณมีโอกาสนะคะสำหรับสองอาทิตย์นี้ถือว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะคะ สำหรับชาวโสด ชาวโสดเนี่ย คุณพบคนถูกใจนะแต่ว่าคุณก็ยังนิ่งๆอยู่ยังยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะแล้วคนถูกใจของคุณนะมีมากกว่าหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกนิ่งๆก่อนเพราะยังเลือกไม่ถูกว่าเอาใครดีอ่ะคนนี้ก็ดีคนนี้ก็สวยอย่างเงี้ยนะคะคนนี้ก็ดีคนนี้ก็หล่ออย่างเงี้ยนะคะคุณคือคุณก็ยังลังเลลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาใครดีเนาะคนนี้ก็ หน้าตาดีแต่อีกคนนึงอ๋อฐานะดูเหมือนจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะมันเลยทำให้คุณยังนิ่งๆอยู่เนาะสำหรับชาวไม่มีคู่นะคะชาวโสดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเรื่องพวกนี้เราไม่ต้องรีบร้อนเราค่อยๆดูไปก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินการเงินเมื่อกี้เกริ่นไปนิดๆแล้วนะว่าคุณเป็นช่วงที่คุณอยากได้เงินเยอะๆอยากเอ่อ อยากได้ อยากมีเงินเยอะๆอยากมีอะไรบางคนนะมีโอกาสนะที่จะได้มรดกในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเป็นมรดกที่มาจากญาติผู้ใหญ่นะคะที่จะที่จะเอามาเอ่อ support หรือส่งเสริมนะคะทำให้คุณหรือญาติผู้ใหญ่อาจจะให้เงินมาแล้วก็ ให้คุณไปลงทุน ทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายความสามารถของคุณอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะแล้วถามว่าคุณทำได้ไหมก็ มันเหมือนคุณ ต้องไปทำ เริ่มต้นแบบเริ่มต้นเลยอะค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ เบสิกเลยคือเปิดบริษัท จัดตั้งระบบในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณคุณต้องเริ่มจากจุดเล็กๆเลยนะคะค่อยๆทำไป มันก็ ถามว่าจะสำเร็จไหม โอกาสสำเร็จมันก็พอมีนะคะแต่ว่ามันยังมองไม่เห็นเพราะด้วยความที่มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะมันก็เลยต้องค่อยๆเดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันอาจจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือถ้าสนใจอยากจะดูส่วนตัวก็ก็ได้นะคะก็ติดต่อเข้ามานะคะทักทักคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ทีนี้มาเรื่องของ เอ่อสุขภาพนะคะ เมื่อกี้พูดการงานการเงินเอาการเงินเนาะการเงินเดี๋ยวก่อนนะการเงิน เอ่อ การเงินเนี่ย คุณ คุณน่ะ บางคนนะคะบางคนน่ะอาจจะมีการได้รับ เงินช่วยเหลือ มาจากคุณพ่อก็ได้นะคะจากญาติผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วมันก็ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออมีความสุขแฮปปี้หรือบางคนอาจจะไม่มีงานทำมีโปรเจกต์อยู่ในหัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่ากลับไปอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ สุขสบายดีเพราะว่ามีกินมีใช้ไม่ต้องทำอะไรนะคะก็สุขสบายดีอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้ ก็จริงๆแล้วถามว่าลำบากไหมไม่ลำบากค่ะการเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเนาะแต่เพียงแต่ว่าคุณอยากให้มันมีมากกว่านี้ แค่นั้นเองนะคะสิ่งที่คุณเป็นกังวลคุณอยากมีเงินเยอะๆอยากทำงานเยอะๆอยากทำงานหลายอย่างแล้วก็จะได้มีเงินเยอะๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพก็ ให้เตือนว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะคะให้คุณพักผ่อนมากๆหน่อยนะคะแล้วก็ ให้ระวังเรื่องของการใช้สายตานะคะใช้ใช้สายตามากไปเนี่ยมันจะทำให้คุณปวดตาปวดหัวได้นะคะ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรรุนแรงที่จะต้อง ระวังถึงเลือดตกยางออกไม่มีนะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเดินทางเนี่ยคุณจะพบโอกาสใหม่ๆคุณจะได้รับ เอ่อการช่วยเหลือนะคะการจะจะได้รับการช่วยเหลือกัน เอ่อ เหมือนกับคนหยิบยื่นโอกาสมาให้มีคนหยิบยื่นความรักมาให้นะคะ เนี่ยจะดีถ้าได้เดินทางนะคะจะดี มันเหมือน คุณอยู่นิ่งไม่ได้อะค่ะ คุณต้องเดินทาง ถึงจะดีนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะการงานดีการเงินดีนะคะความรักดีสำหรับคนมีคู่เนาะอยากมีบุตรก็มีบุตรได้คนไม่มีคู่ก็ เลือกเลือกไปก่อนตอนนี้มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะก็ดูดีๆนะคะ สุขภาพก็ดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรระวังนิดๆหน่อยๆเรื่องปวดหัวปวดตาเท่านั้น โดยรวมแล้วดีถ้าคนไหนเป็นสายมูนะคะนิดนึงคนไหนที่เป็นสายมูเนี่ยให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเหลือได้นะคะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดูแลคุณเป็นพิเศษในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะสามารถ ให้การช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ จบประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนเช่นเคยนะคะถ้า อยากดูดวงส่วนตัวอะไรก็เชิญนะคะดูได้นะคะทักแชทกันเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาและขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ